หากจาวนาต้องซื้อข้าวกิ๋น ก็หมดสิ้นความเป๋นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลตี้ 9 เวลาในขณะนี้ 12 นาฬิกา 5 นาทีโดยประมาณ จากนี้ไปสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ ขอเจิญต้านฮับฟังรายการวิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
รายการ ที่มาจากข้าวของรูปแบบ ที่เรื่องสี ซึ่งเป็น รายการไทยจะ ได้บรรลุของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เรืองบุญเล็กนะครับ รายการให้แต่นำเสนอมาสัก10 กว่าปีละนะครับ แต่ สมัยนะครับในการนำเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรมานำเสนอกันครับ ตรงนี้ มันจะเป็นช่วงที่ควรจะราคานะครับ ดังนั้นมาให้แบบนี้ จะบ้านนะจะบ้านจะอะไรจะ ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ใส่แมสใส่อะไรนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ เพื่อที่จะให้ภูมิคุ้มกันในดีขึ้นแต่ จะได้แต่ มัน พยายาม หลับนั่งๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้านอนน้อย ภูมิคุ้มกันเราก็จะน้อยลง ดังนั้น เรื่องหมู่นี้นะครับก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ถ้าไปจำเป็นแต่จำเป็นว่าก็บ่ต้องไปที่ มีคนนักนะครับ งั้นถ้าจะได้ว่า เราก็คิดว่า มัน เป็นช่วงที่ มันจะไปไหนมาไหนก็ลำบากหน่อยนะฮะ นะฮะแบบดีนี่ แบบเป็นดี แบบเป็นดีไปที่คนหลวงคนหลายนะครับ หลีกเลี่ยงสักหน่อยก็แล้วกันนะฮะเวลาจะไปที่หลวงที่คนหลวงคนหลายนะครับ แต่ในช่วงนี้มันจะ คิดว่าเดือนดำเนินเนี่ยมันก็น่าจะมี วัคซีนออกมานะครับ แล้วก็ อย่างแต่ถ้าจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มันหลายที่หลายทางก็ยังระบาดกัน นักนะครับ ถ้าจะได้แล้วก็ระมัดระวังกันแน่กันแล้วกันนะครับ ครับ มันก็จะมีอันนี้ผมพูดหลายรอบแล้วนะครับในเรื่องที่ว่าที่ ไอ้มหิดลนะฮะซึ่งก็ทำการ วิจัย ในเรื่องของ สมุนไพร ไทยนะ100 กว่าตัวนะครับ แล้วก็เอามาคัดเลือก ออกมา ว่ามันมีตัวใดบ้างนี่ที่มันสามารถที่จะป้องกัน หมู่ไวรัสได้นะครับ ก็ ไอ้ปรากฏว่าตัวที่ดีที่สุดที่คัดเลือกออกมานั่นจะเป็นตัวละแอนนะครับจะเป็นไอ้อย่างกระชายขาวกระชายเหลืองอย่างนี้นะครับ ก็น่าสนใจถ้าที่ว่ามันเป็น อาหารที่เขากินกันตามปกตินะครับ ก็ มันก็เลย เป็นตัวที่ เอาอัน ก็หา มากินได้ง่ายนะเพราะว่าธรรมดาเขาก็เอามาปรุงอาหาร อย่างน้อยๆก็เอามาทำขนมจีนน้ำยาอย่างในลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็ มันมีเห็นอันหนึ่งนะ เป็นสถาบัน ไอเทคโนโลยีพระจอมเกล้านะครับที่ลาดกระบังอันนั้นซึ่งก็มีคณะแพทย์อยู่นะครับ แล้วก็เพิ่งก็ ศึกษา วิจัยมา หาตัวที่สามารถที่จะยับยั้งหมู่ ไวรัส ได้ นะครับ ก็ได้ เลือกออกมานะฮะ ได้เลือกออกมาได้สัก หลายตัวนะครับซึ่งก็ออกเป็นสูตรออกมานะฮะ ชื่อเอนตาเวียนะชื่อเอนตาเวียซึ่ง ส่วนประกอบหลักๆก็จะใช้หัวละแอนเป็นระดับหนึ่งนะครับ แล้วลอง ลงมา ก็จะเป็น ไอ รองลงมานี่ก็จะเป็น ขมิ้นนะฮะรองลงมาก็จะเป็น ไอ ผักขาวตองนะฮะแล้วก็จะมีส่วนประกอบจะมีเห็ดทางเช่าเตย แล้วก็จะมี เห็ดหลินจือเตยนะฮะแล้วก็จะมี กูแคนจากยีสต์เตยนะฮะเป็นส่วนประกอบ ที่ใช้ สำหรับที่ สามารถที่จะเอามาใช้กับหมู่ไวรัสไอโคโรนาได้นะครับ นั่นเพิ่งศึกษามาตั้งแต่ ซาตั้งแต่ ไข้หวัดนกตั้งแต่ไข้หวัดหมูอะไรอย่างนั้นมานะฮะ อันนั้นเพิ่งทำมา 5-6 ปีแล้วนะครับ ก็ สองที่นี้ก็ประกาศออกมานะครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่ง ก็ทางสถาบันแพทย์ แผนไทยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งที่ อย่างที่ ไอ ปราจีนที่ โรงพยาบาล อภัยภูเบศรอย่างนั้นนะครับอันนั้นซึ่งก็ ทำการศึกษาวิจัยหลักๆนี่ก็คงจะเป็นฟ้าทลายโจรนะครับ ก็อันนั้นซึ่งก็ว่ามันสามารถที่จะยับยั้งโควิดได้เหมือนกันอันนี้ก็คงจะเป็นข่าวดีสำหรับคนบ้านเรานะฮะแล้วก็จะเป็น ตัวที่ดีสำหรับบ้านเราโดยเพราะว่า ไอ้มูนี้วัตถุดิบเราหาได้ไม่ยากนะครับ ก็จะเป็น เรื่องที่ดีนะครับที่ ว่าเรามีอย่างที่สามารถที่จะใช้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของวัคซีนก็ยังไม่แน่นอนเตื้อนะครับเพราะว่า มีการ ทดลองใช้กันในชุดแรกๆนะครับ ก็มันมีผลข้างเคียงซึ่ง ก็ยังบ่กล้าใช้กันนะครับในช่วงนี้ยังจะต้องทดสอบกันไปเห็นสักระยะหนึ่งนะครับ ดังนั้นตอนนี้ถ้าเรามี ยาที่มันสามารถที่จะยับยั้งได้นะครับมันก็ดีสำหรับคนในบ้านเรานะครับ อันนั้น ก็เลยคิดว่ามันจะดีสำหรับ พี่น้องเจ้าไร่เจ้าสวนเรานะครับ เพราะว่ามัน ตอนนี้นะครับถั่วแลนนี่ก็ ราคาดีขึ้นนะครับ ก่อนนั้นมันแค่กิโลไม่กี่สิบบาทเดี๋ยวนี้กิโลเป็นร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขมิ้นนะครับแล้วก็ผักขาวตอง อย่างหมูนี้เราสามารถที่จะผลิตเองได้ก็จะเยี่ยงทางเกษตรกรเรามีรายได้ดีขึ้นนะครับ ถั่วแลนกับปลูกใช้ระยะเวลาประเมินสักเท่าใดนะครับ ขมิ้นก็ประเมินนะครับแล้วก็ผักขาวตองก็บวยนะครับ ถ้าจะได้ก็ สามตัวนี้ก็ ปลูกไว้ขายได้ละนะครับเพราะว่าความต้องการต่อไปก็น่าจะมากขึ้นนะครับ ก็น่าจะดีนะฮะน่าจะดีสำหรับไอ้เรื่อง อาชีพทางด้านเจ้าไร่เจ้าสวนเรานะครับ ครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เอามาอู้กัน ต่อเนื่องกันมาหลายอาทิตย์ละนะอู้ลืมๆเนี่ยนะครับก็เพราะว่าตอนนี้ไอ้เรื่องสำคัญที่เรากำลังเผชิญกันตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่อง ไอ้เนี่ยเรื่องโควิด-19 เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็กองกันว่าเมื่อใด มันจะผ่านพ้นนะ จะผ่านพ้นไปได้นะสำหรับอันเรื่องโควิดนี่นะครับ ก็ วันนี้นะครับมัน ที่จริงแล้วนะ ไอ้มันมี ไอ้ บริษัทผลิตเม็ดพันธุ์ดอกไม้ กับผักนะครับ ซึ่งอยู่แถวแม่แตงเนี่ยนะครับ ชื่อบริษัทชื่อเอกะนะเอกะ แฮปปี้ฟาร์มอะไรอย่างนี้นะครับ ผมไปแอวมาสักสองรอบละนะครับตั้งแต่ วันแรกที่เพิ่งเปิดมาเมื่อวันที่22นะครับ แล้วก็วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับซึ่งก็เปิดให้พอ มาต่อเนื่องมาแล้วก็ ใครที่ฟังอยู่นะครับแล้วก็ให้ไปแอวไปดูนะเข้าท่านะครับแล้วผมไปมาละ มีดอกไม้สปะนะครับ น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็น เคยไปหันดอกไม้งามๆนักๆเนี่ยแถวญี่ปุ่นก็แถว ฮอลแลนด์ก็แถวอย่างนี้นะครับมาดูที่เอกะฟาร์มแฮปปี้ฟาร์มเนี่ยนะครับที่แถวแม่แตงเนี่ยนะครับ มันโอ้น่าประทับใจนะฮะ ทำมาอย่างได้งดงามทีเดียวนะฮะเป็น ต้น ดอกอันคัมพูจูนะฮะดอกดาวเรืองนะฮะแล้วก็มีดอกลิ้นมังกรดอกอย่างสะปะนะครับ มีหลายสิบชนิดนะครับ ถ้าไปตันนะครับวันนี้ซึ่งน่าจะเปิดไปถึง5 โมงเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปกันเห็นหมู่นึงนะกำลังพาพวก จะไปแอวดูนะฮะ ก็ช่วงนี้มันยังกำลัง แค่ประมาณบ่ายโมงนะครับดังนั้นวันนี้ไปยังตันอยู่นะไปอยู่ในละแวกละปูน ลำปาง ยังมาดูตันอยู่นะครับ ไปที่แม่แตงนะครับที่จริง ถ้าจะดูตำแหน่งว่าจะไป ถึงที่ฮั่นได้จะได้ก็เปิด Google พอก็ได้นะเขียนว่า เอกะนะครับเอกะ แฮปปี้ฟาร์มนะครับ ทางนั้นก็จะมีแผนที่มีเส้นทางอย่างที่ เข้าไปได้นะครับ ครับวันนี้ เวลาเขาถ้าน่าจะหมดแล้วนะครับ ถ้าจะ มากันใหม่ วันอาทิตย์หน้านะเที่ยงถึงเที่ยงเกินนะครับ รายการวิทยาลัยเพื่อชนบทนะครับ ก็จะได้ละโดยดำริของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งเรืองบุญยรสนะครับ อันนี้ก็ว่ากันมาต่อเนื่องมา10 กว่าปีแล้วนะครับ เราก็จะเอาเรื่องราวอย่างต่ออย่างที่มันเกี่ยวข้องกับ การใช้ชีวิต เป็นเจ้าไร่เจ้าสวนนะครับ มีอย่างก็จะไปปะไปหันไปอย่างนั้นก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับเอาแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ เสียไปแล้ว ครับ ครับ
โอ้เคยได้พิรมเรื่องราสุขสันต์อยู่ทุกคราจำมั่น ไม่มีแห่งไหนแห่งไหนเทียมทันสถาบันสำคัญควรด้วยดี เกษตรที่พ้องเรารักใคร ที่รักสุดหัวใจน้องพี่ แหล่งสร้างศักดิ์ศรีศรัทธาไมตรีสำคัญควรเรานี้นานมา นนทรีกลางใบแพดังแม่เหลียวแลปองแผ่พระคุณอันเลอค่า ครั้นยามห่างไกลมาหวนนึกถึงคราครั้งศึกษาแล้วพาอะไร โอ้แดนที่พวกเรารักมันตราฟ้าสถาบันยิ่งใหญ่ เกษตรที่รักที่รักปักใจหัวใจฟุ้งฝากไว้นิรันดร์ โอ้เคยได้พิรมเรื่องราสุขสันต์อยู่ทุกคราจำมั่น ไม่มีแห่งไหนแห่งไหนเทียมทันสถาบันสำคัญขวัญฤดี เกษตรที่พ้องเรารักใคร ที่รักสุดหัวใจน้องพี่ แหล่งสร้างศักดิ์ศรีศรัทธาไมตรีสำคัญคนเรานี้นานมา นนทรีกลางใบแพรดังแม่เหลียวแลปองแผ่พระคุณอันเลอค่า ครั้นยามห่างไกลมาหวนนึกถึงคราบดังศึกษาแล้วพาอะไร โอ้แดนที่พ้องเรารักมัน ตราฟ้าสถาบันยิ่งใหญ่ เกษตรที่รักที่รักปักใจหัวใจฝังปักไว้นิรันดร์
ณแดนดินถิ่นเกษตร อาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล ร่มเย็นมาช้านาน บางแขนสุรานกำแพงแสนสุขใจ
ทั่วถิ่นไทย หลายวิทยาเขต ลูกเกษตรรั้วนนทรีนี่รักใคร ศรีราชาสกลนครแดนไกล กระบี่ปักใต้เรารักไม่ลืม
ถึงตัวไกลใจยังมั่น สถาบัน อันยิ่งใหญ่
เกษตรศาสตร์รวมสร้างชาติไทย เกษตรกรไทย สังคมไทยยืนยง เรารักไทยเชิดชูชาติ ศาสตร์กษัตริย์พวกเรารักมั่นคง เขียวขจีพี่น้องไทยทำรง พวกเราอาจองลูกพระพิรุณ ถึงตัวไกลใจยังมั่น สถาบัน อันยิ่งใหญ่
เกษตรศาสตร์ร่วมสร้างชาติไทยเกษตรกรไทยสังคมไทยยืนยง
เรารักไทยเชิดชูชาติ ศาสน์กษัตริย์พวกเรารักมั่นคง เขียวขจีพี่น้องไทยทำรง พวกเราอาจองค์ลูกพระพิรุณ
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงเพ ลดทิ้งซึ่งความปราชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนที่ชีพต้นเกษตรศาสตร์ครั้งก่อนยากแค้น ตอบแทนแก่เราน้องมน ตรากตรำลำเค็ญยากเข็ญจำทน เข้มเลือดเราเข้มข้น รักจนเปี่ยมล้นใจให้เกษตรของเราคงอยู่เคียงคู่ดำรงพื้นธงนำชัยสร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามพร้อมต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิ่งกว่าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาหน้าแทนให้เกษตรนั้น ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน ร่วมรักเป็นปึกแผ่นณแดนถิ่นของไทย เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงเพ ลดทิ้งซึ่งความปราชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนที่ชีพต้นเกษตรศาสตร์ครั้งก่อนยากแค้น ตอบแทนแก่เราน้องหมด ตรากตรำลำเค็ญยากเข็ญจำทน เข้มเลือดเราเข้มข้น รักจนเปี่ยมล้นใจให้เกษ ของเราคงอยู่เคียงคู่ดำรงพื้นธงนำชัยสร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามพร้อมต่อสู้ศัตรูองอาจจนสามารถยิ่งกว่าเขาเพื่อเกษตรของเรา ขอยอมเอาร่างแรงให้เกษตรนั้น ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน ร่วมรักเป็นปึกแผ่นณแดนถิ่นของไทย เกษตรศาสตร์เรา รักรวมหรือไทย เกียรติธำรงไว้ นิจนิรันดร์ เด่นเดินนำด้วยเทคนิคลือลั่นวิจัยเพียรมันผลิตภัณฑ์เพิ่มพูน เกษตรศาสตร์นำทั้งพาณิชยกรรม สหกรณ์ล้ำพร้อมไพบูลย์ ป่าพงไพร ตกค้ำให้จำรูนน้ำไฟไพบูลย์อุดมข้าวปลา รักจะฟื้นฟู วัฒนธรรม คำจุนนำให้ไทยเด่นในนภา พร้อมจะแนะนำศิลวิทยา หวังประโยชน์ประชาชาติไทยทวี 60 ปี พร้อมเพรียงพลัง เกษตรเรายังพร้อมน้อมชีวี ชาติศาสตร์กษัตริย์ จะรักและภักดีทั้งกายใจผลิตเพื่อไทยชัยโย รักจะฟื้นฟู วัฒนธรรม คำจุนนำให้ไทยเด่นในนภา
พร้อมจะแนะนำศิลวิทยา หวังประโยชน์ประชาชาติไทยทวี